เราจะมาสาธิตการเข้าใช้งานการวัดระยะ การเช็คค่าพิกัดนะคะ แล้วก็การเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ โดย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานการวัดระยะ การเปิดฉากหามุมเบื้องต้น และการเช็คค่าพิกัดนะคะด้วยกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-402R มือ 2 ตัวนี้ค่ะ จะมีวิธีการและการเข้าใช้งานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำการเซตตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการเข้าใช้งานการวัดระยะ การเช็คค่าพิกัดนะคะ แล้วก็การเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ โดยกล้องที่เราจะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-402R ตัวนี้นะคะ โดยกล้องตัวนี้นะคะเขาก็จะมีการยิงแบบโหมดใช้ปริซึมนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ปริซึมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตที่โหมด non prism นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะสาธิตการยิงการวัดระยะก่อนนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เรานะคะ ต้องการจะวัดระยะนะคะ เมื่อเราได้จุดที่เราต้องการจะวัดระยะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มนี้นะคะ ตัวกล้องนะคะเขาจะทำการวัดระยะให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า HD นะคะ ค่า HD ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 3.7 เซน30 มิลนะคะ ก็ตัวต่อไปนะคะ ค่า VD นะคะ ก็จะเป็นค่าวัดระยะแนวดิ่งนะคะ แล้วก็ HR นะคะ ก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบนะคะ ถ้าเรากดปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะเป็นค่า V นะคะ ก็คือจะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งนะคะ แล้วก็ค่า SD นะคะ ก็จะเป็นค่า slope นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นการวัดระยะเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะทำการกดเคลียร์ออกจากหน้านี้นะคะ ที่ปุ่ม ANG นะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการวัดค่าระยะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสาธิตการเช็คค่าพิกัดนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดค่าพิกัดนะคะ ที่เราต้องการจะทราบค่านะคะ โดยจะมีปุ่มลัดนะคะ ก็คือให้เรานะคะกดปุ่มตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ โดยตัวกล้องนะคะเขาก็จะทำการยิงค่าพิกัดนะคะ ที่เราต้องการจะทราบนะคะ โดยจะแสดงค่า NEZ ออกมานะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นการสาธิตการหาค่าพิกัดค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำการ วัดค่าระยะนะคะ แล้วก็ทำการเช็คค่าพิกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการสาธิตการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ ด้วยกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TK402R มือ2ตัวนี้นะคะ โดยเรานะคะจะต้องทำการเซต ให้ค่าตรงนี้นะคะกลายเป็น0ทั้งหมดนะคะ โดยให้เรานะคะกดที่ปุ่ม F1 นะคะ เขาจะถามว่าเราจะทำการ เปลี่ยนเป็น0เซตหรือไม่ให้เรากดตกลงนะคะที่ F3 นะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะทำการ เปลี่ยนค่า HR นะคะ ให้กลายเป็น0นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเปิดฉากหามุมที่ 90 องศานะคะ เมื่อเรานะคะทำการหมุนตัวกล้องมานะคะ มายังมุมใกล้เคียง 90 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะทำการล็อก ปุ่มแนวราบนะคะ แล้วก็ใช้ปุ่มปรับละเอียดแนวราบนะคะ ในการ ช่วยให้ ไปยังมุม 90 องศาโดยตรงนะคะ ที่เรานะคะได้มุม 90 องศาโดยตรงแล้วนะคะ เราจะทำการล็อก มุมให้อยู่ 90 องศานะคะ ให้กดปุ่ม F2 นะคะ ทำการกด Yes นะคะ เพื่อทำการบันทึกนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมที่ 90 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถทำการ มาร์ก จุดของมุมองศานี้ได้แล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการสาธิตการวัดระยะ การเช็คค่าพิกัด แล้วก็การเปิดฉากหามุม เบื้องต้นด้วยกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 402R มือ 2 ตัวนี้ค่ะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการใช้งาน การวัดระยะการเช็คค่าพิกัด และการเปิดฉากหามุมเบื้องต้น ด้วยกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 402R มือ 2 ตัวนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือว่ามือ 2 หรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ